หริโอมศรีคเนปติเย นมหะ หริโอมศรีคเนปติเย นมหะ หริโอมศรีคเนปติเย นมหะ น้อมอัญเชิญองค์พระมหาคณปติคัสนังศรีคเนศวิเศษะ องค์พระจอมไตรจักรมหาศาล องค์บรมครูองค์พ่อพระพิฆเนศผู้เป็นปฐมเทวะแห่งการสักการะบูชา ผู้ประทานพรความสำเร็จขจัดอุปสรรคและความขัดข้อง สิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นอุปสรรคและความขัดข้องในการสร้างบารมีของพระพุทธศาสนา ของพระครูวิสุทธิธรรมโสภณ พระครูไพศาลธรรมกิจ พระอธิการเพลิงตปสีโรพร้อมคณะสงฆ์ ขอองค์พ่อพระพิฆเนศขจัดอุปสรรคและความขัดข้องนั้นเถิด และเปิดบารมีประทานความสำเร็จให้ สิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นอุปสรรคและความขัดข้องในการดำเนินชีวิตในการประกอบกิจหน้าที่การงาน การค้าการขายหรือการประกอบสัมมาอาชีพใดๆ ของคุณสมเจตพงษ์ธาดาพร คุณสศิธรมงคลผู้เป็นเจ้าภาพ พร้อมคณะและลูกหลานบ้าน ชาวบ้านคึมชาด ขอองค์พ่อพระพิฆเนศขจัดอุปสรรคและความขัดข้องนั้นเถิด และเปิดบารมีประทานความสำเร็จ บันดาลโภคทรัพย์นับร้อยล้านนับพันล้านให้บังเกิด เปิดให้เป็นมหาบารมีด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า น้อมอัญเชิญองค์พ่อศิวะสังกรเจ้า องค์พระแม่อุมามหากาลี องค์พระแม่อุมามหาดุรคาเทวีผู้ยิ่งใหญ่ อัญเชิญองค์พ่อนารายณ์เทพฤทธิ์ อัญเชิญองค์พระแม่ลักษมี ผู้มีโภคทรัพย์นับล้านล้าน น้อมอัญเชิญองค์พ่อพระพรหมธาดาประกาศสิทธิ์ อัญเชิญองค์พระแม่สุรสวดี ผู้มีดวงปัญญาอันเฉียบแหลม จะน้อมอัญเชิญท่านท้าวสักกะเทวราช หรือท่านปู่องค์อมฤตอินทราธิราชสหัสนัย อัญเชิญองค์บรมครูพ่อแก่ปู่ฤาษีทั้ง 108 สายยานบารมี ท่านผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ ท่านผู้บำเพ็ญภพบำเพ็ญตบะอยู่ในธรรม ท่านน้อยใหญ่สุดที่จะกำหนด บารมีปู่ฤาษีนารา ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีสัจพันธ์ ปู่ฤาษีเพชรรู้กัน ปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจโกมารเพชรหมอยาผู้วิเศษ อัญเชิญปู่ฤาษีทั้ง 108 สายยานบารมีมาชูช่วย มาอำนวยอวยพรชัย ให้ลูกหลานสมเจตพงษ์ธาดาพรสศิธรมงคลผู้เป็นเจ้าภาพถวายท้าวเวสสุวัณโณ และมาอวยพรชัยให้ลูกหลานชาวบ้านคึมชาด